สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับวิธีการแก้ Error นะครับของตัว Control นะครับ Schneider นะครับ Electric นะครับที่เราใช้ในการเรียนการสอนนะครับ ในส่วนของการขึ้น Error เนี่ยนะครับของตัวชุด Control นะครับเห็นว่าสิ่งที่เราเจอนะครับก็คือตัว control เนี่ยนะครับขึ้นเป็นไฟสีแดงนะครับติดขึ้นมาเลยนะครับระหว่างที่เราทำการจ่ายไฟให้กับตัวเครื่องนะครับแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่าก็จะมีไฟเป็นสีแดงนะครับขึ้นมาวิธีแก้นะครับเราจะมีวิธีแก้อย่างไรนะครับที่จริงเนี่ยวิธีแก้เนี่ยนะครับไม่ยากเลยนะครับให้นักศึกษาไปดูในส่วนของตัว Program นะครับเปิดไปที่ตัว Program EcoStruxure นะครับ Machine Expert นะ Basic นะหลังจากเราทำการเปิดตัว Program ขึ้นมาเนี่ยเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่เราจะต้องอาทำการกำหนดนะครับก็คือในส่วนของการติ๊กเลือกนะครับติ๊กเลือกก็คือในที่เป็น inactive นะครับ inactive ในส่วนของ read นะครับกับ write นะครับก็คือส่วนนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนักศึกษาก็ทำการนะกดที่ apply นะครับจากนั้นเหมือนเดิมนะครับเราก็ไปทำการเลือกรุ่น controller ของเรานะครับรุ่นของเรานะครับก็คือรุ่น ที เอ็ม สอง สอง หนึ่ง ซี สอง สี่ อาร์ นะครับก็ทำการคลิกเลือกนะครับแล้วก็ลากนะครับตัวบอร์ด control นะครับที่เราเลือกรุ่นนะครับเอามาวางนะครับจากนั้นก็จะเห็นว่าก็จะมีบอกนะครับรุ่นของเรานะครับว่าถูกต้องนะนะครับตรงตามรุ่นนะครับทีนี้วิธีการแก้นะครับให้นักศึกษาเนี่ยนะไปดูในส่วนของตัวนะ setting นะครับก็คือในส่วนนี้นะ setting เห็นไหมฮะนี่คือส่วนของ setting นะครับลองคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยให้นะครับลองมาดูนะครับในส่วนของ ตัว Program นะครับ ว่าตัว Program เนี่ยนะครับเราทำการนะครับ active นะครับเรียบร้อยแล้วหรือยัง โอเคนะนะครับสังเกตดูนะครับตอนนี้เห็นว่า เครื่องนี้นะครับของอาจารย์เนี่ยนะครับทำการ activate นะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับนี่นี่คือเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับนะจากนั้นก็คือเดี๋ยวเราปิดไปก่อนนะอันนี้คือเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ มาดูในส่วนของ Commission ตัวนี้นะครับ คลิกเข้ามานะครับข้ามมาในส่วนของตัว Commission นะครับตัวนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยเราทำการเช็คดูนะครับในส่วนของเมนู นะครับ Controller Update ตรงนี้ นะครับ เมนูที่สอง นะครับเมนูที่สอง นะครับลองคลิกนะครับจะเห็นว่ามาถึงตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ส่วนของแท็บนะครับเครื่องมือนะครับขึ้นมานะครับให้เราเช็คนะครับการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำการเสียบบอร์ด control นะครับเข้าไปแล้ว นะครับอย่างเช่นของอาจารย์ตอนนี้นะครับถ้าเราไปดูในส่วนของ เมนูแรกเลยนะครับก็คือ Connect นะครับจะเห็นว่า ตอนนี้ ตัว controller นะครับอาจารย์เสียบนะครับเชื่อมต่อผ่านพอร์ต ยู เอส บี เรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นเป็น เอ็ม สองสองหนึ่ง นะครับวงเล็บ ยู เอส บี นะครับแสดงว่าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับแต่ถ้าสมมุติเราทำการดึงออกนะสมมตินะอาจารย์ดึงออกนะเห็นว่า ตัว เอ็ม สองสองหนึ่ง นะครับส่วนนี้นะครับที่มันโชว์เมื่อกี้นี้นะครับมันหายไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาจารย์เสียบใหม่ เชื่อมต่อนะครับเห็นว่า มันก็จะมีนะครับแสดงขึ้นมานะครับในส่วนของนะครับตัว COM port นะครับที่ขึ้นมานะครับ ทีนี้ พอมันขึ้นมาแล้วนะครับอย่างที่อาจารย์บอกนะครับเราลองเช็คนะครับส่วนของการ อัพเฟิร์มแวร์ นะครับถ้าเราต้องการอัพเฟิร์มแวร์ของเรามันเก่านะครับหรือว่ามันไม่ได้ตัวล่าสุดนะครับเราก็ทำการคลิกนะครับเลือก นะครับในส่วนของการ อัปเดตนะครับส่วนนี้ นะครับมันก็จะขึ้นมานะครับให้เราทำการอัพเฟิร์มแวร์ นะครับเราก็ทำการเชื่อมต่อนะครับแล้วก็ ไปเลือกไฟล์นะครับเลือกไฟล์ ก็ตามรุ่นนะครับที่เราใช้นะครับเราใช้ เอ็ม สองสองหนึ่ง นะครับแล้วก็คลิกเข้าไป นะครับคลิกเข้าไป นะครับก็จะเห็นว่านี่ก็จะเป็นนะครับตัวเฟิร์มแวร์นะครับ เอ็ม สองสองหนึ่ง นะครับที่เราจะทำการอัพนะครับนักศึกษาก็เลือกนะครับแล้วก็ Open นะครับจากนั้นก็ทำการ next นะครับก็คือทำการอัพนะครับตัวนะครับเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็ทำการ next นะครับ up นะครับ install นะครับเข้าไป นะครับ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง นะขั้นตอนของการอัพนะเฟิร์มแวร์ก็จะเสร็จนะสมบูรณ์นะก็จะมี step ทั้งหมดเนี่ยก็คือ สี่ step นะ โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้จำเป็นนะถ้าสมมติมัน บอร์ด control ของเราเนี่ยมัน มันขึ้น error นะครับมันไม่สามารถที่จะทำการ อัพได้นะครับเราก็ทำการอัพนะให้เรียบร้อย นะครับทีนี้พอเราอัพเสร็จนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนิดนึงนะครับว่า ตัวบอร์ด controller ของเราเนี่ยนะครับมันขึ้น error ไหม นะครับ ถ้าอัพเสร็จนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือจากที่ มันขึ้นเป็นสีแดง ส่วนนี้ เห็นไหมฮะ มันขึ้นเป็น error นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอัพเสร็จสมบูรณ์นะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ ถ้าเราอยู่ในโหมดของการ run นะมันก็จะขึ้นโหมดของการ run นะแล้วก็ส่วนของ error นะในส่วนที่เป็นตรงนี้นะ มันก็หายไปนะก็ไม่มีนะแสดงว่าบอร์ดของเราก็น่าจะใช้งานได้ นะครับทีนี้ลองดูนิดนึงนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างเช่น โค้ด นะหรือว่าตัว Program นะที่อาจารย์เขียน นะอาจารย์จะทำการ อัพนะหรือว่าดาวน์โหลดนะลงไปในตัวบอร์ด control นะเดี๋ยวลองดูว่าจะสามารถ ลง Program ได้ไหมนะครับเราทำการ compile ก่อน นะครับ compile เสร็จแล้ว นะครับเห็นว่าถ้ามันปกตินะครับก็คือ no error นะครับไม่ขึ้น นะครับไม่มี error ขึ้น นะครับจากนั้นมาที่นะครับ commission นะครับ แล้วก็ไปส่วนของตัว connect นะครับเราเลือก เอ็ม สองสองหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นนะครับตัว port นะครับที่เราเลือกนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการคลิกที่ login นะครับ ถ้ามันปกตินะครับใช้งานได้ มันจะต้องขึ้นนะครับเมนูนะครับ แบบนี้ นะครับแสดงว่า ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ พี ซี to controller นะครับดาวน์โหลด นะครับก็สามารถที่จะทำการดาวน์โหลดนะครับตัว Program ลงไปที่ตัว controller ได้นะครับแล้วก็ controller นะครับ ก็สามารถที่จะนะครับอัปโหลดนะครับเข้ามาในส่วนของ พี ซี ได้นะครับแต่ในที่นี้ อาจารย์จะทำการ ดาวน์โหลดนะครับคลิกที่ดาวน์โหลดนะครับโอเคนะครับแล้วลองดู ถ้ามันใช้งานได้ปกตินะครับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับก็ต้องขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นจะเห็นว่าตอนนี้ ก็จะ ขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกนะครับแสดงว่ามันสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็คือ พี ซี นะครับ and control นะครับก็คือสามารถที่จะทำการดาวน์โหลด นะ Program ไปที่ controller ได้นะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับจากนั้นลอง test ดูสักนิดนึงอาจารย์ก็ทำการ คลิกที่เมนู start controller คลิก นะครับโอเค นะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในส่วนของ Programming นะคลิกเข้ามานะจะเห็นว่าตอนนี้ตัว Program มันขึ้น run อยู่นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติอาจารย์ลองกดนะที่ Input นะศูนย์นะก็คือ Switch Start นะหลอด lamp หนึ่งนะต้องติดนะแล้วก็ lamp สองก็จะติดตามมานะในเวลาที่เรากำหนดนะดูนะครับ อ่าอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย อาจารย์ลอง stop นะเสร็จนะครับเรียบร้อยนะเพราะนั้นอันนี้คือลักษณะของการแก้ปัญหานับว่ากรณีที่บอร์ดนับมันขึ้น Error แล้วเราไม่สามารถที่จะทำการดาวน์โหลดได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราทดลองเสร็จนะอย่าลืมนะครับเรา stop นะ stop ก่อนนะเข้าโหมด stop นะจากนั้นก็มาที่นะ commission ตัวนี้นะแล้วก็อย่าลืมคลิกที่ log out ด้วยนะครับอ่าก็เสร็จนะเรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นนี่คือนะวิธีการแก้ปัญหานะกรณีที่ตัวบอร์ด controller มันขึ้น Error นะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะดาวน์โหลด Program ได้นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับก็คงจะมีนะวิธีการนะแก้ไขปัญหานะมาให้นักศึกษาได้เอาไว้ศึกษานะดูนะประมาณนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ